คีลาฟดออีฟนั้น คือเอาหลักฐานดออีฟมาต้านหลักฐานที่ซอฮีฮ์ ในหมู่บรรดานักวิชาการเนี่ยกลายเป็นคีลาฟดออีฟที่ไม่มีหลักฐานที่แข็งแรง มาต้านหลักฐานที่มันซอฮีฮ์ มากกว่านะอ่ามาดูกันนะพี่น้องก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ ขอแนะนำให้เราได้เข้าใจคำว่าฟัตวาคืออะไร อัชชะรข้อบัญญัติคืออะไร และอัลอะฮวา อารมณ์ไฟต่ำอารมณ์ทัศนะความเห็นต่างคืออะไร ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน อ้าวเรามาดู ฟะดีละตุเชค เชคซอละห์บินอับดุลอาซิซอาลีเชค เชคซอละห์บินอับดุลอาซิซอาลีเชค นะ แกได้กล่าวเอาไว้ในหนังสืออัลฟัตวาของแกว่า อัลฟัตวานั้นคือบิอันนะฮูอีดอฮุ วะอิบานะตุ อะฮกามิลลาฮิญัลละวะอะลา คำว่าฟัตวาคือสิ่งที่มันนั้น เป็นที่มาของการอีดอ ให้ความกระจ่าง บิอันวะอิบานะและให้ความชัดเจน อีดอฮุนวะอิบานะตุน เป็นการให้ความกระจ่างคำว่าฟัตวาเนี่ยให้ความกระจ่างและให้ความชัดเจนในข้อบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลาญัลละวะอะลา ผู้ทรงสูงส่ง อันนี้ความหมายของว่าฟัตวา ส่วนความหมายของคำว่า จำไว้ดีนะท่านพี่น้อง ถ้าใครมีหนังสือนี่อะไรต้องการที่จดจดไว้ได้เราจะได้จำแนกแยกๆวันหลังใครมาพูดอะไรเรามั่วซั่วอะไรเราจะได้จำแนกแยกแยกออกมาฟัตวาคืออะไร สองอัชชะรข้อบัญญัติคืออะไร อัชชะรอัลมุรอดฮุนาเชคซอละห์บินอับดุลอาซิซอาลีเชคได้กล่าวว่าอัลมุรอดฮุนาอัชชะรอัลมุนัซซัล ก็คือชะรีอะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงที่ถูกประทานมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลมุนัซซัลอัชชะรอุอัลมุนัซซัลูนะเอามาอยู่อาวะลูอิลาชะรอัลมุนัซซัลหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันถูกนำ จากความหมายอันเดิม จากความหมายอันเดิมไปเป็นความหมายอันใหม่ที่มันเป็นชะรีอะห์ ที่มันเป็นชะรีอะห์คือมาอยู่อาวะลูนะ ไปสู่การชะรีอะห์ที่มันถูกประทานมา อันนี้คำว่าชะรีอะห์ ฟัตวาเราให้ความหมายไปแล้วชะรีอะห์เราว่าความหมายทีนี้อัลอิจติฮาดแปลว่าอะไร อัลอิจติฮาดแปลว่าอะไร อิจติฮาดคือว่าอัมมามาอิจตะฮะดะฟีฮิลอุลามะอู สิ่งไหนเชคอับดุลอาซิซซอและบินอับดุลอาซิซอาลีเชคได้กล่าวว่า อันไหนสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่การมาเกิดขึ้นมาจากการใช้ดุลพินิจในเรื่องนั้นๆที่ปวงปราชญ์ได้อิจติฮาดขึ้นมา มินมาซาอิลินจาก ประเด็นหนึ่งประเด็นใดของศาสนาฟะอินนะอิจติฮาดัลอุลามะอีแท้จริง การใช้ดุลพินิจของปวงปราชญ์นั้นยาอูดูอิลาชรอีอันมุนัซซลี การใช้อิจติฮาดในเรื่องหนึ่งเรื่องใดมันต้องกลับไปหาชะรีอะห์ที่ถูกประทานมาเท่านั้น ฟะมาลัมยะติบิฮิดะลีนฟีมาลัมยะติบิฮิดะลีนโดยขณะที่ มีการไม่นำไม่มีการนำสิ่งที่เป็นดะลีลมาเสนอ นี่เขาเรียกว่าความหมายของคำว่าอิจติฮาดการใช้ดุลพินิจในการตัดสินปัญหาอันหนึ่งอันใด อ้าวถ้าพี่น้องผ่านไปฟัตวาเราให้ความหมายละอัชระชะรีอะห์เราให้ความหมายละ อิจติฮาดเราให้ความหมายละนะ ก็คือเมื่ออุลามะอิจติฮาดในเรื่องหนึ่งในในประเด็นหนึ่งประเด็นใดนั้นอุลามะจะต้องกลับไปหาชะรีอะห์ที่ถูกประทานมาเท่านั้น นะในขณะที่มันไม่มีตัวบทอย่างชัดเจน นะ อันที่ หนึ่งสองสามนะอันที่สี่อัลอะฮวาอูอารมณ์ไฟต่ำหรือที่เราเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งคีลาฟกันหรือการเห็นต่างการเห็นต่างมองต่างมุมต่างคนต่างมองอัลอะฮวา มันแปลได้หมด นะ การใช้ดุลพินิจหรืออะไรก็ตามมันแปลได้หมดเราะยุนทัศนะอะไรได้หมดอะฮวาเนี่ยเพราะทุกอย่างมันออกมาจากอารมณ์ของเรา มาจากความคิดของเรามันถึงกลายเป็นอะไรมันกลายถึงเป็นการเห็นต่างมันไปถึงเป็นต่างมองต่างมุมต่างคนต่างมองอะไรต่างๆนี้นะอาวะอัลอาวะแปลว่าอะไรพี่น้องกุลลูมาอาราดิบิฮิอัลมารอู คือทุกๆสิ่ง ที่คนหนึ่งคนใดต้องการไปยังมัน ในเรื่องไหนก็ตาม คนคนหนึ่งมีความต้องการไปในเรื่องนั้น ฆอยรัลฮัก คือมันไม่ใช่สัจธรรม คำว่าเห็นต่าง คำว่าการใช้อารมณ์ใช้ทัศนะใช้แง่ใช้มุมต่างมุมต่างมองอันนี้เชคซอและ อาลีเชคได้กล่าวว่ามันฆอยรัลฮักมันไม่ใช่สัจธรรม สัจธรรมจะไม่มองต่างกัน สัจธรรมจะไม่ต่างมุมต่างมองกันวะมาอาราดะบิฮิลมัรอูและสิ่งไหนที่คนหนึ่งคนใดต้องการไปยังมันแล้วไอยันตัซิรบิฮินัฟซะฮูต้องการที่จะมาสนับสนุนความคิดของตนเองต้องการที่จะมาสนับสนุนมัซฮับของตัวเองต้องการที่จะมาสนับสนุนนะ กลุ่มของตัวเองนี่เขาเรียกว่าอัลอะฮวะ เอาไอยะตาลาบิฮิอะลาชะรีอะห์หรือว่าใช้เลี่ยงใช้หลบ ตัวบท ข้อบัญญัติศาสนานี่เขาเรียกว่าต่างมองต่างมุมเห็นต่างคีลาฟนี่แหละ มันไม่ใช่สัจธรรมมันไม่ใช่ความจริง เอาแล้วที่นักวิชาการเขาเถียงกันเขาคีลาฟกันอะไรนั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเลยเหรอ ศึกษาก่อนท่านพี่น้องอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่าทำแล้วนะมารู้ภายหลังอันนี้มันเป็นนิสัยใจคอของพวกยะฮูดของพวกนาซอรอพวกนาซอรอเนี่ยทำแล้วผิดแล้วแล้วมาอะไรมารู้ทีหลังไม่ศึกษาก่อนทำ ก่อนการกระทำฉะนั้นท่านพี่น้องนะ หากเราวิเคราะห์ถึงข้อสังกัดของคำว่า เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการไปดึงเอาตัวบทมาวิเคราะห์เอาอิจติฮาดจากปากผู้ทรงเกียรติข้อวินิจฉัยนั้น ไม่มีใครรับรองสักคนนะพี่น้อง ไอ้การเว้นระยะห่างทางสังคมมันไม่มีใครรับรองในประวัติศาสตร์ก็ไม่มีเราค้นดูแล้ว ในตัวบทมันก็ไม่มีในในอดีตการ ซึ่งเขาก็ละหมาดมาตั้งแต่ยุคฮิจเราะห์ที่หนึ่งมาแล้ว มาจนถึงยุคที่สี่ร้อยปีเขาบันทึกมามันก็ไม่มีใครทำละหมาดยืนแยกแถยืนห่างกันห่างกันในแถวคนละเมตรสองเมตร แต่ไอ้ที่รุกเซาะที่เขาไม่ไปละหมาดมัสยิดมันมีตั้งแต่ยุคสองร้อยปีแล้ว อิหม่ามชาฟีห้ามไว้แล้วถ้ากลัวไปเจอเจ้าหนี้ ถ้ากลัวจะอะไรเจอเจ้าที่บ้านเมืองจับ ให้ทิ้งจุมะ แยกห่างทางสังคมอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปนะครับท่านพี่น้อง มันมีหลักฐานมันมีเดลิงตั้งแต่ยุคนั้นมาแล้วแต่ไอ้ที่มันไม่มีเราก็ว่ามันไม่มี ประวัติศาสตร์มากมายนะ